เพื่อนเจ้าสาวแพทริเซียยกก๊วนมาเต็มแต่ละคนสวยปังมาก เรียกได้ว่าผ่านไปแล้วกับช่วงเวลาที่น่ายินดีกับเจ้าตัว ซึ่งหลายๆคนก็เข้ามายินดีกันเยอะมาก ยินดีกับทั้งคู่ด้วยจ้า หลังจากปลูกต้นรักกันมาพอสมควร ฤกษ์งามยามดีแต่งแล้วจ้า แพทริเซียโนตวิเศษ ทั้งคู่จะเข้าพิธีวิวาห์กันในวันนี้ 22 ธันวาคมที่ผ่านมา เรียกได้ว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น งานนี้มีพี่ชายอย่างน็อตวิสรุตมาร่วมงานอย่างอบอุ่น เพื่อนเจ้าสาวกันค่ะ แต่ละคนต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา ยกมาทั้งวงการเลยก็ว่าได้จ้า